อนุพงศ์สุขสุนิตครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ขอรายงานสถานการณ์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อช่วงเช้าเวลาประมาณ 9:30 น.เกิดเหตุเครนที่ก่อสร้าง รถไฟฟ้าความเร็วสูงครับ หลุดหล่นลงมาครับ ยังรถด่วนนะครับด่วนพิเศษต้นทางจากกรุงเทพมหานครนะครับกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานี ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ขึ้นนะครับเนี่ยมีผู้โดยสารทั้งหมด 208 คน แล้วก็มีผู้โดยสารที่ลงระหว่างทาง 37 คน เหลือ ผู้โดยสารที่อยู่ บนขบวนรถที่จุดเกิดเหตุเนี่ย171 คน แล้วก็มีพนักงานบนรถนะครับอีก 5 คนนะครับ แล้วก็ มีจำนวน 70 คนครับที่ ไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับก็สามารถการรถไฟก็ส่งกลับไปยัง บ้านได้ ยังมีผู้บาดเจ็บอยู่ 67 ราย และก็เสียชีวิตอยู่ 29 ราย ขณะนี้มีผู้สูญหาย 5 รายครับก็เรียนสถานการณ์ ให้กรุณาทราบเบื้องต้นครับในส่วนของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็มีการ ดำเนินกระบวนการครับตามกฎหมายครับโดยทางเจ้าที่ตำรวจร่วมกับเจ้าที่ทางการแพทย์จะพิสูจน์อัตลักษณ์นะครับเมื่อครบถ้วนสมบูรณ์เราก็จะนำส่งไปสู่ ญาติผู้เสียชีวิตนะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับกระบวนการก็อยู่อย่างที่ผมนำเรียนครับ ตอนนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าเสียชีวิต 30 รายนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างค้นหา4เมื่อสักครู่นี้พบเพิ่มเติมอีก1รายครับก็ยืนยันที่ 30 รายนะครับ